สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางสุมาลีสายทองติ่ง เป็นพนักงานครูโรงเรียนเทศบาลบ้านปากทาง เข้าปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ เป็นครูประจำชั้นในระดับชั้นอนุบาล สองทับหนึ่ง และรับผิดชอบงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาในระดับอนุบาล คุณธรรมจริยธรรมที่นำมาใช้ในการสอนเด็กนะคะ สอนให้เด็กเป็นคนดีของครอบครัวของสังคม และของประเทศชาติค่ะ คติประจำใจทำดีย่อมได้ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อเธอทุกข์ใจให้ลองเอาเท้าจุ่มน้ำ ปล่อยความทุกข์ลอยไปกับทะเลและฟ้าสีคราม จากวันนั้น ฉันและเธอจุดเริ่มต้นความรักนั้นล้วนมาจากใจ อาจไม่มีเหตุผลแต่ฉันรู้ว่ามันใช่ เธอเติมเต็มให้ฉันรับรู้ได้ด้วยหัวใจ ที่สุขล้น จะจดจำวันนี้ทุกนาทีผ่านไป ต่อให้นานแค่ไหน ไกลจนถึงสวรรค์เบื้องบนให้รักของเรา อยู่ตลอดกาล